ข้อหนึ่งครับคานเหล็กสม่ำเสมอนะครับมวลสองกิโลกรัมนะครับยาวสองเมตรนะครับทั้งสองปลายทั้งสองนะครับผูกมวลสิบสามกิโลและหกกิโลกรัมนะครับถามว่าต้องผูกเชือกที่ห่างจากปลายมวลสิบสามกิโลเท่าไหร่จึงทำให้คานสมดุลนะครับวาดรูปก่อนนะครับวาดวาดรูปก่อนนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับเวลาทำโจทย์ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับวาดรูปเสมอนะครับอย่าเทียนเขียนอย่าเทียนหน้าสร้างภาพในอากาศนะครับวาดรูปเสมอนะครับเน้นเสมอนะฮะ คานเหล็กสม่ำเสมอยาวสองเมตร น้ำหนักสองกิโลกรัมยาวสองเมตรนะครับ โอเคนะครับสองเมตรโอเคสองเมตรนะครับเขาว่าสองเมตรก็สองเมตรนะครับว่าไปตามนี้นะฮะ เขาบอกว่ามันเป็นสม่ำเสมอยาวหนักสองกิโลกรัมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสองกิโลกรัมก็แน่นอนน้ำหนักของตัวคานนี้ขอเขียนเลยแล้วกันนะครับว่ามันก็เป็นน้ำหนักที่ลงตรงกลางตรงกลางของคานใช่ไหมครับสองกิโลก็ยี่สิบนิวตันเนาะนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ทดลงไปในรูปเลยนะฮะที่ปลายทั้งสองนะครับผูกมวลสิบสามโลแล้วก็หกโลไว้นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆตัวนี้ก็จะมีผูกมวลสิบพี่ให้สิบสามโลอยู่ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ นะครับสิบสามกิโลกรัมอันนี้ก็หกกิโลกรัมนะครับ ถามว่าต้องผูกเชือกที่ตำแหน่งห่างจากปลายคานนะครับมวลสิบสามกิโลเป็นเท่าไหร่ก็แสดงว่าอาจจะต้องมีเชือกนะครับสีเขียวแล้วกันนะฮะอาจจะมีเชือกอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่าต้องห่างจากปลายคาน สิบสามกิโลเท่าไหร่ก็สมมุติว่าเป็น x ไปใช่ไหมไม่ทราบว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่าจะทำให้คานสมดุลอ่ะเนี่ยก็ keyword แล้วนะครับมานะครับทำให้สมดุลก็แสดงว่าเรื่องนี้เรื่องอะไรครับสมดุลกลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมดุลกลมีสมการอะไรบ้าง <laughs> สมดุลกลก็มีซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วก็ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์นะครับเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่สมการน้อยที่สุดใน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 ฟิสิกส์เลยนะครับแต่ว่าโอ้โหโจทย์แม่งโคตรเยอะ <laughs> โจทย์ร้อยแปดพันเก้ามากนะครับ นะครับซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับก็คืออะไรครับแรงชี้ขึ้นแรงก็คือทำให้มันสมดุลใช่ไหมวัตถุอยู่นิ่งได้นะครับตามกฎข้อที่หนึ่งนิวตันใช่ไหมครับก็ชี้ขึ้นเท่ากับชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวานะฮะโมเมนต์นะครับผลรวมโมเมนต์ทวนกับตามมันเท่ากันนะครับถ้าสองสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกันก็เรียกว่าสมดุลสมบูรณ์ใช่ไหมครับซึ่งสมดุลสมบูรณ์ก็สมดุลโคตรๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น keyword ของสมดุลโคตรๆก็คือการไหมฮะเราสามารถวางจุดหมุนที่จุดไหนก็ได้ใช่ไหมครับอ่ะนี่ concept เร็วๆเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตามนี้เลยก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวขอเขียนแรงให้ครบก่อนนะฮะอันนี้ก็เท่าไหร่ดีครับ ก็มีน้ำหนักนี้หนึ่งร้อยสามสิบนิวตันนะครับตรงนี้ก็หกกิโลก็หกสิบนิวตันเนาะนะครับแล้วก็แรงตึงเชือกตรงนี้นะครับที่กระทำกับคานก็ต้องชี้ขึ้นเนาะถูกไหมฮะเพราะว่าเขาถามว่าเชือกตรงนี้ผูกเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมฮะ อ่ะทำไงดีนะครับต้องการรู้ตรงนี้นะครับ take moment ตรงไหนดีฮะ ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันแล้วนะครับนี่เป็นสมดุลสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมดุลสมบูรณ์ก็ take ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาตรงไหนดีเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับพี่ขออนุญาต take ตรงสิบสามโลแล้วกันนะครับทำไมครับทำไมต้องเช็คสิบสามโลนะครับหนึ่งก็คือถ้า take สิบสามโลตรงนี้นะครับตอนเราคิดโมเมนต์ของแรงตึงเชือกตรงนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าก็ระยะก็จะง่ายตรงไปตรงมาเลยนะครับ t เท่ากับเอ่อ t คูณ x ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับก็โมเมนต์ก็คืออะไรนะโมเมนต์ก็คือแรง คูณกับระยะนะครับ ซึ่งระยะตรงนี้ก็มีเงื่อนไขก็คือต้องเป็นระยะที่ตั้งฉากจากแนวแรงถึงจุดหมุนใช่ไหมครับ ซึ่งพอดีพอมันเป็นคานเนี่ยทุกอย่างมันก็ง่ายนะฮะ ก็เป็นหนึ่งมิติก็ชิวๆนะครับ อ่ายี่สิบนิวตันอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งสมการนะผมให้จุด A ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ ก็ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A จะเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาก็ต้องเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทวนเข็มที่ทวนทวนตรงรูปนี้ใช่ไหมฮะ ส่วนตามก็รูปนี้นะครับ ซึ่งพี่อาจจะขอทดนิดนึงนะครับว่าถ้าถ้าเราทดจุด A ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ แรงตึงเชือก T ตรงนี้ก็ทำให้เกิดโมเมนต์แหละครับ โมเมนต์ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมยี่สิบตรงนี้ก็เกิดโมเมนต์อะไรครับ โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา หกสิบ นิวตันนี้ก็เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเราคำนวณใส่เข้ามาในสมการก็จะได้ง่ายใช่ไหมครับ ทวนก็มีตัวเดียวเนาะก็คือแรงตึงเชือกตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ T คูณ x ตรงนี้นะครับ อ้าวแล้วหนึ่งร้อยสามสิบไปไหนครับ ก็แรงผ่านจุดหมุนไม่มี ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดโมเมนต์ถูกไหมครับ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดโมเมนต์นะครับ อ่ะ ลุยนะครับ งั้นฝั่งนี้ก็เป็น T คูณกับ x ใช่ไหมฮะ แรงตึงเชือกนะครับ คูณกับ x ตรงนี้นะครับ แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ พี่ พี่ พี่น่าจะหลงทางไปไหนเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อ๋อไม่หลงไม่หลงไม่หลงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับโมเมนต์ตามก็เป็นยังไงครับโมเมนต์ตามก็ยี่สิบนิวตันตรงนี้คูณกับระยะตรงนี้ก็เท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งของคานใช่ไหมก็หนึ่งเมตรใช่ไหมครับแล้วก็บวกอะไรครับหกสิบตรงนี้นะครับคูณสองตรงนี้ก็ได้นะครับปัญหาที่เจอแบบไม่เป็นไรพี่ช็อกนิดนึงว่าอ้าวชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ยนะครับสิ่งที่ปัญหาคือเอ้าเจอสองตัวแปรใช่ไหมไม่เป็นไรใจเย็นๆเพราะเรามีไม่ได้มีสมการแค่ซิกมาโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามใช่ไหมฮะก็เป็นยี่สิบตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับประเด็นก็คือเราต้องการทราบตัวนี้เนอะ x ว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหาแรงตึงเชือกยังไงดีนะครับก็อาจจะไปหาจากซิกมา F เท่ากับศูนย์ก็ได้ใช่ไหมชี้ขึ้นกับชี้ลงถูกไหมครับไม่มีปัญหานะครับทดมาแบบนี้ก็เสียฟอร์มเล็กน้อยนะครับ <laughs> ก็อาจจะชี้ขึ้นกับชี้ลงแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับชี้ขึ้นก็เป็นอะไรครับแรงตึงเชือกตัวเดียวใช่ไหมครับชี้ลงก็สามตัวรวมกันตรงนี้ใช่ไหมครับคือเท่าไหร่ฮะเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบนะครับบวกยี่สิบบวกหกสิบถูกไหมนะครับก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยร้อยสองร้อยสิบป่ะใช่ไหมฮะแรงตึงเชือกตรงนี้ก็เท่ากับสองร้อยสิบนิวตันนะครับย้ายลงมาแทนค่าเข้าไปมันก็จะกลายเป็นอะไรครับหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยสองร้อยสิบมันเองใช่ไหมครับเจ็ดตัดใช่ไหมปึ๊บปึ๊บนะครับสองส่วนสามคือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับ <laughs> พี่เสียฟอร์มอันนี้ยอมรับตรงๆว่าพี่เสียฟอร์มนิดหนึ่งพอดีทำอ้อมไปนิดหนึ่งนะฮะจบแล้วนะครับก็ได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด เนาะข้อนี้ใช่ไหมครับที่พี่เสียฟอร์มนิดนึงเพราะว่า <laughs> พี่เขินเลยนะครับจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งจะให้ง่ายข้อนี้อีกนิดนึงนะครับไม่ต้องมานั่งซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์หรือว่าซิกมาแรงซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถ take โมเมนต์ที่จุดที่แรงตึงเชือกผ่านก็ได้เนาะนะครับเพราะถ้าเกิดเรา take โมเมนต์ที่จุดที่แรงตึงเชือกผ่านเนี่ยแรงตึงเชือกไม่ต้องคิดใช่ไหมครับแถมทุกตัวก็เป็นตัวเลขอยู่แล้วแต่ว่าก็จะติด x ใช่ไหมครับติด x มาในสมการเผื่อพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะสมมติพี่บอกว่ากำหนดให้จุด จุดโมเมนต์รอบจุด B เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวพี่ตั้งให้ดูง่ายๆ แต่มันก็ได้คำตอบเดียวกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวพี่ไปเร็วนิดนึง หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะเป็นโมเมนต์ทวนเข็มนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ คูณกับ x ใช่ไหมฮะ ส่วน ยี่สิบ อันนี้ก็เป็นทัวเป็นตามเข็มนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ คูณกับเท่าไหร่ครับหนึ่งลบ x ทำไมหนึ่งลบ x นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่กึ่งกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เพราะเรารู้ว่าจุดจุดที่ T อยู่ตรงนี้ห่างจากปลายข้างนึงคือ x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระหว่างกลางตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบ x ถูกไหมครับ แล้วก็บวกกับโมเมนต์ตัวหนึ่งหกสิบ ตรงนี้ซึ่งก็ต้องเป็นอะไรครับสองลบ x นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวแก้ออกมาตึ๊ดๆสุดท้ายนะครับ ก็ก็เดี๋ยว x ก็ได้เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด เหมือนกันนะครับ หรือ สองส่วนสาม นะครับลองไปดูก็ได้นะครับ แต่ว่าเสียฟอร์มนิดนึง <laughs> เสียฟอร์มนิดนึงเออลืมไปนะฮะ เห็นไหมครับว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าน้องเอ่อพี่กำลังจะบอกว่าอันนี้มันเกิดขึ้นได้ในห้องสอบนะฮะ ก็คือว่าถ้าน้องคิดว่าเออน้องน้องวางแผนแล้วน้องก็ทำอย่างนี้ก็ทำไปให้จบนะครับ ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งคิดในในห้องสอบว่าแบบอุ้ยอย่างนี้มันจะเร็วไปอย่างนี้มันจะช้าไปอะไรหรือเปล่านะครับ หัวคิดอะไรออกไปก็ทำไปเลยนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งอย่างที่ทำออกไปก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกานะครับของเรื่องนั้นๆเท่านั้นเองนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่พยายามจะบอกน้องๆเวลาน้องเตรียมสอบนะครับว่า บางทีเราอาจจะเคยเห็นโจทย์การเคลื่อนที่หลายๆอันนะครับที่สามารถใช้นิวตันและการเคลื่อนที่ได้นะครับบางคนอาจจะมองเห็นภาพนี้แล้วใช้พลังงานอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับไม่มีอะไรผิดเลยถูกขอให้คำตอบเหมือนกันพอนะครับ โอเคนะเคลียร์นะไม่มีปัญหานะครับข้อหนึ่งก็ชิลเลยน่าจะไม่มีปัญหากันนะครับ